สำหรับวิวัฒนาการน้องๆมันคือการเปลี่ยนแปลงความถี่แอลลีน แต่ว่าก่อนจะไปเรื่องของการเกิดวิวัฒนาการเนี่ย มันจะมีสมดุลอันหนึ่งที่น้องควรจะรู้จัก เขาบอกไว้ว่าความถี่แอลลีนจะคงที่ในทุกรุ่น อันเนี้ยเราเรียกสมดุลนี้ว่าสมดุลฮาร์ดี้ไวเบิร์กเนาะ สมดุลฮาร์ดี้และไวเบิร์ก เป็นสมดุลที่บอกว่าความถี่แอลลีนจะคงที่ในทุกรุ่น และมันจะมีสูตรอยู่ 2 อันคือ P บวก Q เท่ากับ 1 อันนี้เราไม่ต้องเขียนตัวแปรแล้วนะ P คือความถี่ของ แอลลีนเด่นใช่ไหม ความถี่ของ dominant allele แล้วก็ Q คือความถี่ของแอลลีนด้อย ถ้าข้อสอบให้หาแอลลีนเด่นน้องจะหาแอลลีนด้อยได้เลยก็คือเอา Q เท่ากับ1ลบ P เนาะอ่ะส่วนอีกสูตรหนึ่งเป็นความถี่จีโนไทป์บ้าง P กำลัง2เท่ากับ 2PQ บวก Q กำลัง2เท่ากับ 1 โดยที่ P กำลัง2ก็คือความถี่ dominant allele ความถี่ homozygous dominant ก็คือความถี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็คือ homozygous dominant อะจีโนไทป์ที่เป็น A ใหญ่ A ใหญ่แบบเนี้ย ส่วน 2PQ คือจีโนไทป์ที่เป็น heterozygous และ Q กำลัง2คือจีโนไทป์ที่เป็น ตัว homozygous recessive เนาะประมาณนี้ มันจะคงที่ในทุกรุ่นโดยที่มันจะมี 5 อย่างที่มันต้องระวัง คือสิ่งมีชีวิตจะต้องอยู่ใน 5 เงื่อนไขนี้ 1. ประชากรต้องใหญ่ ประชากรต้องใหญ่ เพราะเวลาเกิดการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเนี่ย มันก็จะได้ไม่ส่งผลมากไง เวลาประชากรใหญ่ตัวหารมันจะได้เยอะ สองก็คือต้องไม่มีการ ยีน flow ต้องไม่มี gene flow และ 3 คือต้องมีการผสมแบบสุ่ม ออกสอบนะประเด็นพวกนี้ ต้องมีการผสมแบบสุ่ม และ 4 ก็คือต้องไม่มี mutation ต้องไม่มี mutation 5 คือ ต้องไม่มีการคัดเลือกโดยธรรมชาติหรือ natural selection ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่สิ่งมีชีวิตอยู่ใน 5 เงื่อนไขนี้ มันจะเป็นไปตามสมดุลของ Hardy-Weinberg ก็คือ มันจะมีความถี่แอลลีนเนี่ยคงที่ในทุก generation สิ่งที่ข้อสอบเขาจะให้น้องทำคือข้อสอบเขาจะบอกข้อมูลมา และให้เราคำนวณ เดี๋ยวเรามีคำนวณด้วยหลังจากนี้เนาะ ก่อนอื่นเนี่ยมีน้องถามพี่เยอะมาก ก็คือเรื่องของความถี่ว่าคิดยังไงใช่ไหม ความถี่เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น 2 อัน อันนี้คือความถี่ของแอลลีน ความถี่แอลลีน และอันเนี้ยคือความถี่จีโนไทป์ P กำลังสองก็คือจีโนไทป์ที่เป็น homozygous dominant 2PQ คือจีโนไทป์ที่เป็น heterozygous แล้วก็ Q กำลังสองคือจีโนไทป์ที่เป็น homozygous recessive วิธีการคือถ้าสมมุติพี่บอกน้องว่าอ่ะเอาตัวอย่างไปนิดนึง เดี๋ยวนะพี่ขอดู ขอดูพื้นที่นิดนึงว่ามันจะพอไหมเนาะ อ่ะประมาณนี้ละกัน เราจะใช้พื้นที่ประมาณนี้เนาะ เหลื่อมไปนิดนึงไม่เป็นไร อ่ะ เอาพื้นที่ด้านล่างตรงนี้ ถ้าสมมุติว่าพี่มีพื้นที่อยู่อันหนึ่งพี่บอกว่าพี่มีเดี๋ยวนะพี่ขอหาตัวอย่างแป๊บนึงมันจะได้ตัวเลขฟิก เอาวันนี้ก็ได้อ่ะสมมุตินะพี่บอกว่าพี่ศึกษาดอกไม้อ่ะ พี่ศึกษาดอกไม้อันนี้รู้สึกว่าในหนังสือเรียนเลยเนี่ยใช่ไหมสสวทเดี๋ยวขอเปิดเอาตัวอย่างในสสวทเลยเนาะง่ายดี เนาะมันจะได้เอามาคิดจะได้ใครที่ไปอ่านสสวททีหลังจะได้ เห็นภาพนี่เขาบอกว่าเขาศึกษาดอกไม้ดอกไม้มี 1,000 ดอก มี 1,000 ต้น แล้วปรากฏว่ามีต้นขาวเนี่ย40มีต้นแดงเนี่ย960โดยที่สีแดงเป็นลักษณะเด่นเขาบอกว่าเขามี A ใหญ่พี่ให้เป็น AB แล้วกันเนาะง่าย A ใหญ่ A ใหญ่เท่ากับ604แล้วก็ A ใหญ่ A เล็กเท่ากับ320แปลว่า A เล็ก A เล็กเท่ากับ40นี่คือข้อมูลที่โจทย์บอกมา ให้เราหาความถี่จีโนไทป์และหาความถี่แอลลีน กรณีอ่ะพี่กำหนดให้อันเนี้ยอยู่ในสมดุล ถ้าอยู่ในสมดุลแปลว่า p บวก q เท่ากับ1 p กำลัง2บวก 2 pq บวก q กำลัง2เท่ากับ1สมดุล Hardy-Weinberg โอเคไหม อ่ะเราจะมาหาความถี่แอลลีนก่อน ความถี่แอลลีน ความถี่แอลลีนเอาเป็นความถี่ A ใหญ่ ถามว่าคิดยังไงวิธีการคิดคือเราจะเอาจำนวนแอลลีนนั้นที่เราสนใจนั่นก็คือจำนวนแอลลีน A ใหญ่ ถูกไหม หารด้วยจำนวนแอลลีนทั้งหมดจำนวนแอลลีนทั้งหมดเราอาจจะเรียกว่ายีนพูลก็ได้คือจำนวนแอลลีนทั้งหมดเรามีประชากรต้นไม้อยู่ 1,000 ต้น 1,000 ต้น 1 ต้นมีจีโนไทป์มันจะเหมือนกับเวลาที่เราพูดถึงเรื่องหมู่เลือด หมู่เลือดมีคนอยู่10คน1คนจะมี1หมู่เลือดเท่านั้นคือ1จีโนไทป์ IA IB IA I เล็ก I เล็ก I เล็กก็ว่ากันไปเช่นเดียวกันดอกไม้เนี่ยมี 1,000 ต้น 1 ต้นจะมี1จีโนไทป์1จีโนไทป์เช่น A ใหญ่ A ใหญ่อันเนี้ยนับเป็น1จีโนไทป์ A ใหญ่ A เล็กนับเป็น1จีโนไทป์ A เล็ก A เล็กนับเป็น1จีโนไทป์เพราะฉะนั้นใน1จีโนไทป์จะมี2แอลลีน อย่างอันเนี้ย A ใหญ่ A ใหญ่ประกอบไปด้วยแอลลีน A ใหญ่1อันและแอลลีน A ใหญ่1อัน อันนี้เป็นแอลลีนจีโนไทป์ A ใหญ่ A เล็กก็จะมีแอลลีน A ใหญ่1อันและแอลลีน A เล็ก1อัน นั่นหมายความว่าจำนวนแอลลีนจะเท่ากับจำนวนจีโนไทป์คูณ2เรามีดอกไม้ 1,000 ต้นเราก็เอามาคูณด้วย2ทำไมต้องคูณ2เพราะ1ต้นมี2แอลลีนเรากำลังคิดความถี่แอลลีนอยู่นะ อ่ะวิธีการหาจำนวนแอลลีนทั้งหมดบ้าง ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราต้องการหาความถี่ A ใหญ่ เราก็จะเอาจำนวนแอลลีน A ใหญ่เนาะว่ามันมีเท่าไหร่ก็คือ น้องก็ดูว่า A ใหญ่มันอยู่ในจีโนไทป์ไหนบ้างคำตอบคือมันอยู่ในจีโนไทป์นี้ และมันอยู่ในจีโนไทป์นี้หมายถึงแอลลีน A ใหญ่นะอ่ะเพราะฉะนั้นมันอยู่ในจีโนไทป์นี้น้องก็เอา 640 มาใน1จีโนไทป์ของ A ใหญ่ A ใหญ่มันมี A ใหญ่กี่ตัว มันมี A ใหญ่ 2 ตัวใช่ไหมก็คูณด้วย 2 นี่คือจำนวนแอลลีน A ใหญ่ฟังดีๆนะ มันคือจำนวนแอลลีน A ใหญ่ที่อยู่ในจีโนไทป์ homozygous dominant ก็คือ A ใหญ่ A ใหญ่ ก็ต้องคูณด้วย 2 บวกกับจำนวนแอลลีน A ใหญ่ทั้งหมดที่อยู่ในจีโนไทป์ heterozygous ก็คือ A ใหญ่ A เล็ก ก็จะเป็น 320 คูณด้วยเท่าไหร่ มันมี A ใหญ่กี่ตัว1จีโนไทป์1ตัวก็คูณด้วย1หาออกมาเดี๋ยวนะพี่เอาตัวเลขในนี้ก็ได้ เวลาหาออกมามันจะได้เป็น 0.8 นี่ เพราะฉะนั้นน้องหาความถี่ A เล็กได้ไหม หาได้เท่าไหร่ ก็เป็น1ลบ 0.8 เท่ากับ 0.2 นี่คือความถี่ A เล็ก ถูกไหมเพราะรวมกันแล้วมันต้องได้เท่ากับ 1 เนาะอ่ะ อันนี้จบนะความถี่แอลลีนต่อมาจะเป็นความถี่จีโนไทป์บ้าง ความถี่จีโนไทป์จะเป็นจำนวนจีโนไทป์หารด้วยจีโนไทป์ทั้งหมดจำนวนจีโนไทป์นั้นหารด้วยจีโนไทป์ทั้งหมด หรือน้องจะเอาตัวเนี้ยไปยกกำลังสองก็ได้เพราะว่าอ่ะเดี๋ยวนะ ความถี่ A ใหญ่ A ใหญ่เนี่ยมันเท่ากับ P กำลังสองใช่ไหมน้องก็เอา 0.8 กำลังสอง 8 8 64 นี่คิดแบบนี้ก็ได้ หรือว่า A ใหญ่ A เล็ก ต้องคูณด้วยเลข 2 ด้านหน้าก็เป็น 2PQ เท่ากับ2คูณ 0.8 คูณ 0.2 8 2 16 16 2 3 2 ก็เป็น 0.32 หรือว่าจะเป็น A เล็ก A เล็กก็ได้ก็เป็น Q กำลัง2เท่ากับ 0.2 กำลัง2ก็เป็น 0.04 อันนี้ทดลองคิดให้ดูเนาะว่าความถี่แอลลีนแล้วก็ความถี่จีโนไทป์เนี่ยแต่ละแบบเป็นยังไงเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าสิ่งมีชีวิตมันอยู่ใน 5 เงื่อนไขนั้น มันก็จะไม่มีวิวัฒนาการเกิดขึ้นเนาะและความถี่มันจะคงที่เสมอในทุกเจเนอเรชันโอเคไหมแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ความถี่เปลี่ยน เราจะเรียกสิ่งนี้ว่ามันเกิดวิวัฒนาการซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยน้องที่สิ่งมีชีวิตของเราจะอยู่ใน 5 เงื่อนไขนี้ได้เนาะมันมีวิวัฒนาการอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เราเรียกวิวัฒนาการนี้ว่าวิวัฒนาการจุลภาค หรือว่า micro evolution พูดง่ายๆมันคือการเปลี่ยนแปลงความถี่ของแอลลีนโอเคไหมมันคือ micro evolution โดย Micro Evolution เนี่ยน้องมันจะแบ่งออกเป็น 5 อย่างเนาะแล้วน้องจะต้องรู้ว่าแต่ละอย่างเนี่ยคอนเซปต์ของมันเป็นยังไง ถามว่าข้อสอบออกอะไรออกบ่อยมากเหมือนเดิมเนาะประเด็นนี้แทบจะทุกปีเลยก็คือเขาจะให้สถานการณ์น้องมาและถามน้องว่าไอสถานการณ์ที่เขากำหนดให้เนี่ยมันเป็น micro evolution ประเภทไหนเนาะอ่ะมาเริ่มกันเลย แต่ว่าหลักการเดิมเนาะก็คือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงของความถี่แน่ๆ ก็เลยเป็นวิวัฒนาการจุลภาคเนาะแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่รุนแรงถึงขั้นที่จะเกิดเป็นสปีชีส์ใหม่ได้อ่ะอันแรกก็คือ genetic drift แบบสุ่มหรือว่า non random genetic drift อ่ะไม่ใช่ non ดิ random genetic drift random genetic drift ซึ่งอันนี้เนี่ย point ของมันก็คือมันจะเกิดในประชากรเล็กๆ มันจะเกิดในปชกคือประชากรนะ มันจะเกิดในประชากรขนาดเล็ก เพราะว่าเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงความถี่นิดนึงเนี่ยมันก็เอฟเฟกแล้วถูกไหม มันจะส่งผลต่อความถี่แน่ๆ โดยที่ตัวของ random genetic drift เนี่ยน้อง มันคือการเปลี่ยนแปลงความถี่อ่ะ มันคือการปอปอคือการเปลี่ยนแปลงอ่ะเดี๋ยวพี่เขียนเต็มๆดีกว่า การเปลี่ยนแปลง ความถี่ แบบไม่จำเพาะเจาะจง ใช้คำนี้ก็ได้แบบสุ่ม เป็นการเปลี่ยนแปลงความถี่แบบสุ่มคำว่าเปลี่ยนแปลงความถี่แบบสุ่มหมายความว่าอะไร น้องมี A ใหญ่กับน้องมี A เล็ก แต่วันหนึ่งปรากฏว่า A ใหญ่มันลด หรือว่าวันข้างหน้า A เล็กมันลดไปเนี่ย คือเราตอบไม่ได้ว่า A ใหญ่จะเป็นตัวที่อยู่รอด หรือ A เล็กจะเป็นตัวที่อยู่รอด get ไหมเนี่ย มันก็เลยเป็นลักษณะของ genetic drift ที่เขาใช้คำว่าแบบสุ่มเนาะ โดยแบ่งสาเหตุที่ทำให้เกิด random genetic drift เนี่ย จะมี 2 อันหนึ่งคือปรากฏการณ์ผู้ก่อตั้งก็คือ founder effect Founder effect ตัวอย่างที่ออกบ่อยก็คือการติดเกาะ มีประชากรอันนึง หลุดออกไปจากพื้นที่ประชากรอันเนี้ยไปติดอยู่ตามเกาะหนึ่งมันก็จะทำให้ความถี่ตรงเนี้ยมันเปลี่ยน get ไหมเออแล้วไอตัวที่อยู่รอดในเกาะก็จะขยายพันธุ์ต่อไปได้เรื่อยๆ หรือว่าอีกอันหนึ่งคือ bottleneck effect bottleneck effect ก็คือปรากฏการณ์คอขวด อันเนี้ยมันจะเกิดจากภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติ ไฟป่าสึนามิอะไรก็ว่ากันไปเนาะ โดยภัยธรรมชาติตรงนี้จะทำให้ประชากรเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็ว เมื่อประชากรลดลงอย่างรวดเร็วเนี่ยเราไม่รู้ไงว่าแอลลีนไหนจะเป็นแอลลีนที่รอด มันจะเหมือนเป็นลักษณะน้องมีขวดน้ำอยู่อันหนึ่งแล้ววันหนึ่งมันโดนเท แล้วเราก็ไม่รู้ไงว่าใครที่มันจะเหลืออยู่ในขวดบ้าง มันก็เลยเป็นลักษณะแบบสุ่มเนาะ ข้อสอบบางปีเนี่ยก็คือเขาจะให้จำนวนประชากรมา แล้วก็มันจะมีช่วงหนึ่งที่ประชากรแบบโอ้โหจากสมมตินะ ความถี่แอลลีน A ใหญ่เป็น 0.9 แต่วันหนึ่งเหลือ 0.6 เหลือ 0.3 เหลือ 0.1 ไว้เนี่ยมันลดลงอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นมันจะเป็นลักษณะของปรากฏการณ์คอขวดเนาะอ่ะต่อมา gene flow บ้าง gene flow เนี่ย มันก็คือการถ่ายเทยีนเนาะ point ของมันคือมันเป็นการอพยพ มันเป็นการอพยพเข้าออกของประชากร สมมุติน้องมีประชากรแห่งที่ 1 กับประชากรแห่งที่ 2 ประชากรสมมุติ A ใหญ่ตรงเนี้ยย้ายไปแหล่งที่ 2 มันก็เลยทำให้ A ใหญ่ตรงเนี้ยลดลง แล้ว A ใหญ่ในประชากรแหล่งที่ 2 เพิ่มขึ้น เห็นไหม เพราะฉะนั้นเวลาเราเอามาหาความถี่มันก็จะเปลี่ยนแน่ๆ โอเคเนาะ ประมาณนี้ มีน้องเคยถามพี่เหมือนกันว่า gene flow ต่างกับ founder effect ยังไงคำตอบคือต่างเนาะ เพราะว่าคือถ้าเป็น founder effect เนี่ยมันจะเหมือนเป็นลักษณะเหมือนน้องมีพื้นที่ว่างๆ เป็นเกาะว่างๆ ไม่มีอะไรอยู่เลย แล้วคนเนี่ยเริ่มไปก่อร่างสร้างตัวที่บริเวณเกาะแห่งนั้น คือมันเริ่มจากไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าเป็น gene flow เนี่ย คือพื้นที่ที่2เนี่ยมันมีสิ่งมีชีวิตเดิมอยู่แล้ว แล้ว A จาก1เนี่ยย้ายไป 2 มันก็เลยทำให้ A ใน 2 เพิ่มขึ้น แล้วสมมติที่เดิมคือ1นะ ตัวเดิมๆคือ1ตัวเดิมๆคือ A เล็ก มันก็จะค่อยๆลดลงลดลงไป หมายถึงเวลาเอามาหาความถี่เนาะ อันนี้คือความต่างระหว่าง gene flow แล้วก็ตัวของ founder effect อ่ะต่อมาการผสมแบบไม่สุ่ม การผสมแบบไม่สุ่ม สำหรับการผสมแบบไม่สุ่ม มันจะแบ่งออกเป็น2แบบก็คือการผสมแบบเลือกลักษณะ และการผสมในเครือญาติ คือถ้าน้องเห็น keyword พวกเนี้ยในข้อสอบเนาะน้องตอบได้เลยว่านี่ไม่ใช่ Hardy-Weinberg แน่ เนาะเพราะถ้าเป็น Hardy-Weinberg คุณจะต้องอยู่ในเงื่อนไขของการผสมแบบสุ่ม ถูกไหม แต่อันเนี้ยคือการผสมแบบไม่สุ่ม การเลือกลักษณะสมมุติ น้องมีหมาดำกับหมาแดงอ่ะน้องมีหมาดำหมาขาวหมาแดง ปรากฏว่าถ้าแบบสุ่มก็คือไอหมาดำเนี่ยผสมกับใครก็ได้ แดงก็ได้ขาวก็ได้ดำด้วยกันเท่านั้นก็ได้ แต่ถ้าผสมแบบเลือกลักษณะก็คือดำจะเลือกผสมกับดำเท่านั้น แปลว่าไอตัวดำเนี่ยมันก็จะขยายเผ่าพันธุ์ของมันทำให้ไอสองตัวก็คือขาวกับแดงเนี่ยมันลดลงอะไรแบบเนี้ยนึกออกไหมอันนี้คือเลือกลักษณะทำให้ไอตัวที่ถูกเลือกเนี่ยมันได้รับการผสมและขยายเผ่าพันธุ์ได้มากขึ้น ความถี่ของมันก็จะมาก แต่ไอความถี่ของคนที่ไม่ถูกเลือกก็จะน้อยลง เห็นไหมอันเนี้ยคือวิวัฒนาการ การผสมในเครือญาติก็เหมือนกันน้อง มันก็เลยถ้าสมมติมันเลือกผสมในเครือญาติก็ทำให้เครือญาติเนี่ยอยู่รอดต่อไปแบบเนี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้คือ micro evolution เนาะต่อมาคือ mutation บ้าง Mutation ก็ตรงตัวเลยน้อง อันเนี้ยก็คือการเกิด mutation นั่นแหละ การกลายพันธุ์ของยีนต่างๆเนาะ ซึ่งอันนี้อาจจะทำให้เกิดแอลลีนใหม่ได้ในประชากร เกิดแอลลีนใหม่ได้ ในประชากร และสุดท้ายก็คือการคัดเลือกโดยธรรมชาติหรือว่า natural selection ประมาณนี้ เนี่ย ก็จะมีอยู่ 5 อย่างเนาะที่เป็นตัวของ micro evolution เป็นสิ่งที่ทำให้สมดุล พี่ใช้คำว่าสมดุลพังเนาะ ก็คือเงื่อนไขมันจะไม่เป็นไปตามด้านซ้ายมือ ความถี่เนี่ยมันก็จะเปลี่ยน โอเคนะ อ่ะ ประมาณนี้ เอามาลองดูโจทย์ข้อนี้กันดีกว่าน้อง นี่ อันนี้เป็นปีล่าสุดเนาะ เป็นเลือกตอบเชิงซ้อน ถ้าถามพี่ พี่คิดว่าปี 67 เนี่ย ไม่น่าจะออกในเลือกตอบเชิงซ้อนแล้ว เลือกตอบเชิงซ้อนเนี่ย พี่ว่าม.4 เทอม 1 เล่มเรื่องเซลล์อะน่าจะเจอได้ข้อหนึ่ง แล้วก็ genetic พี่ว่าถ้าจะออกเลือกตอบเชิงซ้อนจริงๆ พันธุศาสตร์คำนวณก็ออกได้เนาะ แต่ว่าถ้าเรื่องประชากรเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเจอ เพราะว่ามันออกไปแล้วไง แต่ว่าการคำนวณ Hardy-Weinberg และ Micro Evolution ยังไงก็ออกแน่ๆ เนาะ ไปทวนหลักการเอา อ่ะ สำหรับข้อนี้เขาบอกว่า ถั่วลันเตา 5,000 ต้น เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ n เป็น 5,000 ยีนพูลก็เป็น 10,000 เนาะ มีต้นกลม 4,400 ต้นขรุขระ 600 แล้วก็บอกความถี่ของต้นที่เป็น heterozygote อ่ะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า Y เนี่ยคุมเมล็ดกลม Y เล็กคุมเมล็ดย่น เป็นเด่นสมบูรณ์อ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวนะ เรามี n เท่ากับเท่าไหร่นะ n เท่ากับ 5,000 ยีนพูลก็เท่ากับ 10,000 ถูกไหม ก็คือจำนวนแอลลีนทั้งหมดก็เท่ากับ 10,000 ยีนพูลเท่ากับ 10,000 แล้วก็เมล็ดกลมเนี่ย 4,000 4,400 อันนี้มันก็จะรวมตัวของ y ใหญ่ y ใหญ่ แล้วก็ y ใหญ่ y เล็กเข้าด้วยกันเนาะ ส่วนเมล็ดขรุขระจะอยู่ที่ 600 เขาบอกว่าไอตัวของ y ใหญ่ y ใหญ่ y เล็กเนี่ยจะมีความถี่อยู่ที่ 0.36 เพราะฉะนั้นเราก็คิดได้เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเป็น 0.36 ทั้งหมดคือ 5,000 ใช่ไหมจำนวนประชากรทั้งหมดของถั่วลันเตาน้องก็หาเลยว่า 36% เท่าไหร่ก็เอาไปคูณ 5,000 แค่นั้นแหละ 0.36 คูณ 5,000 มันจะเท่ากับ 1,800 แปลว่าต้นที่เป็น y ใหญ่ y เล็กเนี่ยจะมี 1,800 ต้น และต้นที่เป็น y ใหญ่ y ใหญ่ รวมกันมันต้องได้ 4,400 เนาะ ลบ 1,800 ก็จะเป็น 2,600 เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้จำนวนต้นทั้งหมดแล้วเนาะ เราก็มาหาความถี่ได้ ข้อสอบข้อแรกเขาถามความถี่ y ใหญ่อะ y ใหญ่เท่ากับเท่าไหร่ 2,600 คูณ 2 ถูกไหมในจีโนไทป์ Y ใหญ่ Y ใหญ่ บวก 1,800 คูณ 1 ในจีโนไทป์ Y ใหญ่ Y เล็ก heterozygous หารด้วย gene pool คือจำนวนแอลลีลทั้งหมดคือ 10,000 แล้วน้องก็คิดออกมาเป็นตัวเลขอ่ะลองดู 2,000 2,600 คูณ 2 บวก 1,800 ใช่ไหมแล้วก็หารด้วย 10,000 เนาะหารด้วย 10,000 มันจะเป็น 0.7 มันจะเป็น 0.7 แล้วจากนั้น y เล็กจะเป็นเท่าไหร่ y เล็กก็จะเป็น 0.3 เพราะฉะนั้นอันนี้ที่เขาบอกว่า 0.52 อันนี้ก็ผิดเนาะมันต้องเป็น 0.7 ตอบไม่ใช่ ต่อมาเขาบอกว่าต้นถั่วลันเตาที่เป็น homozygous dominant จะมีจำนวน 800 ต้น ต้นถั่วลันเตาที่เป็น homozygous dominant ก็คือ Y ใหญ่ Y ใหญ่ใช่ไหมมันมี 2,600 ต้นตามที่เราหาเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบไม่ใช่ ถ้าต่อมาต้นที่มีลักษณะขรุขระมีการติดโรคระบาดและมีจำนวนลดลง ความถี่จีโนไทป์ Y ใหญ่ Y ใหญ่จะมากกว่า 0.52 ก่อนอื่นเนี่ยถ้าไม่มีโรคระบาดความถี่จีโนไทป์มันจะเป็นยังไงนะ ถ้าเป็น Y ใหญ่ Y ใหญ่เนี่ยน้อง มันจะเป็น p กำลัง2ถูกไหมก็คือ 0.7 กำลัง2มันเป็นเท่ากับ 0.49 แล้วก็ความถี่ของ y ใหญ่ y เล็กเท่ากับ 2pq เท่ากับ 2 คูณ 0.7 คูณ 0.3 ก็จะเป็น 0.7 คูณ 0.3 แล้วก็คูณด้วย 2 มันจะเป็น 0.42 ส่วน y เล็ก y เล็กเนี่ยมันจะเป็น q กำลัง2เท่ากับ 0.3 กำลัง2ถูกไหม คิดออกมาแล้วมันจะเป็น 0.09 เขาบอกว่าถ้ามีโรคระบาดแล้วทำให้เมล็ดย่นลดลง ก็คือทำให้ไอตัวเนี้ยลดลง ไอตัวเนี้ยลด y เล็ก y เล็กเนี่ยลด แปลว่าตอนนี้เนี่ยเขาถามอะไร เขาถาม y ใหญ่ y ใหญ่เนาะว่ามันจะมากกว่า 0.52 จริงไหม น้องก็คิดตรงเนี้ย ตอนเนี้ยรวมกันมันจะได้เท่าไหร่นะ 0.49 บวก 0.42 อันนี้เราคิดแบบคร่าวๆเลยนะ มันจะเป็น 0.91 น้องก็คิดว่า 0.91 เนี่ย มันคือ 100% ถูกไหม แล้ว 0.49 คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ 100 ก็เอา 0.49 คูณ 100 หารด้วย 0.91 มันคือ 53.84% 53.85% อ่ะต่อให้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยมันจะได้มากกว่า 52 ก็คือมากกว่า 0.52 แน่ๆ อันนี้ก็ตอบใช่ เนาะอันนี้เราคิดแบบคร่าวๆไง เพราะว่าเข้าใจใช่ไหมคือพี่ตัดอันนี้ออกไปเลย เพราะว่ามันเขาบอกว่า y เล็ก y เล็กเนี่ยมีจำนวนลดลงอย่างมากแต่จริงๆ พี่ว่าโจทย์เขาเนี่ยไม่ชัดมาก แต่ว่าอ่ะพี่คิดแบบนี้ละกันก็คือพี่บอกว่าพี่ตัดไปเลย แล้วเมื่อพี่ตัดไปเลยแปลว่าพี่เอาตรงเนี้ยพี่ลบออก แปลว่าตอนนี้ประชากรที่เหลืออยู่ในพื้นที่ของพี่เนี่ยจะมีความถี่เป็น 0.49 บวก 0.42 คือประชากรที่เหลืออยู่ ก็คือ homozygous dominant และ heterozygous ใช่ไหม แล้วพี่ก็เลยบอกว่าพี่เอาตีตรงเนี้ยเป็นประชากร 100%เลย 0.91 ก็คือบวกกัน คิดเป็น 100%แล้วถ้าหาเฉพาะ y ใหญ่ y ใหญ่จะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ 53% 53% ก็คือ 0. อ่ะตีเป็น 54 ก็ได้ก็คือ 0.54 ถูกไหม y ใหญ่ y ใหญ่เนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็มากกว่า 0.52 แน่ๆ ถามว่าออกดีไหมพี่ว่า choice เนี่ยแปลกๆนิดนึง แต่ว่าอ่ะเราก็พอที่จะคิดแบบนี้ได้ โอเคไหม ประมาณนี้เนาะ ก็ตอบไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่สำหรับข้อนี้ อ่ะ จบสำหรับตัวของ พันธุศาสตร์ประชากรและวิวัฒนาการนะ น้องฝึกคำนวณไปด้วยนะ ในเรื่องของการคำนวณความถี่แอลลีน ความถี่จีโนไทป์ อันเนี้ยออก1ข้อ แล้วถ้าจะออกได้อีกข้อหนึ่งก็คือทฤษฎี ว่า micro evolution แต่ละแบบเนี่ยเป็นยังไงก็ลองไปทบทวนดู โอเคเนาะ และนอกจากนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เรื่องพืชอันนี้เดี๋ยวลองไปทำดูแล้วกันเนาะ เนี่ยอย่างถ้าเนี่ยน้องดูดีๆ มันจะมีการลดลงอย่างรวดเร็วของประชากรเห็นไหม แล้วก็ นี่ดูช่วงนี้ก็ได้เนี่ยน้องดูระหว่างตรงนี้ มีการลดลงอย่างรวดเร็วของประชากร อันนี้คือ random genetic drift แบบ bottleneck effect ส่วนอะไรที่ทำให้ประชากรไม่เกิดสปีชีส์ใหม่ก็คือเป็นหมันตอบ choice 3โอเคเนาะ อันนี้พี่ไม่ได้เน้นมากนะสำหรับเรื่องการเกิดสปีชีส์ใหม่คือมันออกแหละเมื่อก่อนแต่ว่าเนี่ยมันเพิ่งออกไปปีล่าสุด เพราะฉะนั้นคิดว่ามันน่าจะย้อนกลับไปออก micro evolution ถ้าใครอยากไปอ่านน้องไปอ่านในหนังสือเรียนได้เนาะ การเกิดสปีชีส์ใหม่เนี่ยมันมี2แบบคือ allopatric เป็นการเกิดสปีชีส์ใหม่ที่ สิ่งมีชีวิตเดิมเคยอยู่ที่เดียวกัน แต่ว่าวันหนึ่งมันมีสิ่งสักอย่างหนึ่งมากั้นทำให้2อย่างนี้แยกออกจากกัน เราเรียกสิ่งนี้กั้นว่าสิ่งขวางกั้นทางภูมิศาสตร์ไหนๆจดแล้วจดนิดนึงก็ได้ เนี่ยสมมุติเป็นสปีชีส์ A สปีชีส์ A แต่วันหนึ่งมี something มากั้นแยกเขาออกจากกันนี่ ทำให้ไอสิ่งที่มากั้นเนี่ยเราเรียกว่าสิ่งขวางกั้นทางภูมิศาสตร์ ทำให้2อันนี้เริ่มแยกออกจากกัน แล้วถ้าสมมุติใช้เวลานานมากพอ มีเวลานานมากพอ และไม่มี gene flow เกิดขึ้นในประชากรแห่งนี้ มันจะทำให้2สปีชีส์เนี่ยแยกออกจากกันสมบูรณ์กลายเป็นคนละสปีชีส์กันเลย เพราะว่าแต่ละตัวก็ไปเจอการดำรงชีวิตที่ไม่เหมือนกันไง เพราะฉะนั้นมันจะเกิดสปีชีส์ใหม่ขึ้น นี่คือ allopatric หนังสือเรียนจะใช้คำว่าเป็นการเกิดสปีชีส์ใหม่ในต่างพื้นที่กัน แต่ว่ามันจะมีอีกแบบหนึ่งคือ sympatric sympatric speciation ถ้า sympatric เนี่ยก็คือมีพื้นที่พื้นที่หนึ่งเป็นสปีชีส์ A แต่วันหนึ่งเนี่ยมันเกิดสปีชีส์ใหม่ขึ้นในพื้นที่เดียวกันมาเป็นสปีชีส์ B ลักษณะแบบเนี้ยเราเรียกว่า sympatric ซึ่งตรงนี้มันเกิดจากกระบวนการ non disjunction ก็ได้ ก็เลยเกิดเป็นสปีชีส์ใหม่ขึ้น เกิดจาก non disjunction โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นการเกิดสปีชีส์ใหม่เกิดได้ 2 แบบคือ allopatric มีอะไรสักอย่างหนึ่งมากั้นและแยกออกจากกันต่างคนต่างฝ่ายก็เจอวิถีชีวิตที่ไม่เหมือนกัน ก็เลยเกิดเป็นสปีชีส์ใหม่ที่ต่างกัน ส่วน sympatric ก็คือในพื้นที่เดียวกันนี่แหละ ในบ้านเดียวกันในพื้นที่เดียวกัน แต่ว่าเกิดเหตุการณ์ non disjunction ความผิดปกติในการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสทำให้มันก็เลยผุดเป็นสปีชีส์ใหม่ขึ้นมาเนาะ อันนี้ก็จะเป็น point ลองไปทวนดูในเรื่องการกำเนิดสปีชีส์ แล้วก็มันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือกลไกการป้องกันผสมข้ามสปีชีส์ถูกไหม ก็จะมีก่อนระยะไซโกตหลังระยะไซโกตก็ว่ากันไป โอเคเนาะ อันนี้ไปทวนเพิ่มเติมได้มันเป็น wording เป็นเนื้อหาทฤษฎี โอเคนะอ่ะ